สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาแนะนำข้อมูล คร่าวๆจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นใน sea ได้ทราบกันล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่จะนำเสนอวันนี้ก็จะเป็น ไอเทมฟรีนะครับให้กับผู้เล่นทุกคนนะ มันจะได้ยังไงมันจะเป็นไอเทมอะไรเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไอเทมที่ผู้เล่น sea จะได้รับนั้นนะครับมันก็จะมาในรูปแบบกล่องสมบัตินะ แต่ว่า ผู้เล่น sea ทุกคนจะต้องติดตามประกาศอัปเดตทางการจาก Official ก่อนนะครับ เมื่อมีประกาศแล้วและมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์ sea แล้วนะ ตัวรางวัลดังกล่าวนะที่เป็นกล่องสมบัติ ก็จะมอบให้กับผู้เล่นฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งไอเทมดังกล่าวที่เป็นกล่องสมบัตินี้ก็จะได้รับจากการเปลี่ยนอาชีพ คลาสสองและคลาสสามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดกันนะว่า ไอ้กล่องสมบัติอันเนี้ย ที่มีไอเทมอยู่ข้างในเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ สำหรับกล่องสมบัติที่เราจะได้รับจากการเปลี่ยนคลาสสองและคลาสสามนะ มันก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับมันจะมีกล่องสองแบบนะกล่องหนึ่งก็จะเป็นรางวัลของการเปลี่ยนอาชีพคลาสสองอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นรางวัลของการเปลี่ยนอาชีพคลาสสามนะครับ ซึ่ง ไอเทมภายในกล่องสมบัติเนี่ย มันก็จะเป็นไอเทมประจำอาชีพนั้นๆนะครับ พูดแบบนี้หลายๆคนก็น่าจะนึกออกละนะ นั่นก็คือ อุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะครับ นะ เรามาดูไอเทมภายในกล่องสมบัติกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างของแต่ละอาชีพนะครับ เริ่มกล่องนี้กันก่อนเลยนะ กล่องนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับนะ ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นรางวัลของ เอ่อคลาสอาชีพไนท์นะครับมันก็จะมีดาบม่วงนะ ดาบเตาตกมีหอกตีบอสนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะที่ อยู่ในกล่องสมบัตินะครับเราสามารถเลือกได้หนึ่งชิ้นนะ กล่องต่อมานะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับที่เป็นเสื้อหรือเกราะป้องกันนั่นเองนะ มันก็จะมีมาให้เพียงหนึ่งชิ้นนะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นอาวุธอีกเช่นกันนะครับ สำหรับกล่องสมบัติอันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ ไอเทมหรืออาวุธ ของสาย Crusader นะครับเพราะว่ามันมีแต่หอกนะ อันนี้ก็เป็น armor นะครับเกราะป้องกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับ ของอาชีพ สาย mage นะ เนื่องจากอาวุธเนี่ยมันก็จะเป็นไม้เท้าเป็นคาถานะ เราก็สามารถเลือกได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ อ่ะอันนี้ก็น่าจะสายเมจอีกเช่นกันนะแต่ไม่รู้ว่าอาชีพอะไร ผมก็เปิดเร็วๆนะครับอันนี้น่าจะเป็น สายของ Assassin นะครับนะเพราะว่ามันมันมีกาฟ้าด้วย สำหรับกล่องสมบัติที่เป็นรางวัลเป็นไอเทมเป็นอาวุธเป็นของป้องกันนะครับ ที่ได้รับรางวัลจากการเปลี่ยนคลาสสองแล้วก็คลาสสามนั้น ผมก็ให้ดูเพียงคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับนะ ผู้เล่น sea ก็รอติดตามประกาศอัปเดตอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับนะ สำหรับของสมบัตินะที่ได้รับจากการเปลี่ยนคลาสตรงนี้นะครับ รางวัลไอเทมในกล่องสมบัติที่ได้จากการเปลี่ยนคลาสนั้นสำหรับผู้เล่นที่ เปลี่ยนอาชีพนะครับจนถึงคลาสสี่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าผู้เล่นอยากจะได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับ ก็เพียงแค่สวิตช์เท่านั้นเองนะ เพียงแค่สลับอาชีพนะครับ เมื่อทำการสลับอาชีพแล้ว เดี๋ยวกล่องสมบัติที่เป็นรางวัลไอเทม นะครับก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัตินะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ